เราจะมาบอกเทคนิคนะครับทำงานที่บ้านให้ร่ำรวยฮวงจุ้ยต้องดียังไง
ถ้าผมเนี่ยจะไปอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีในบ้านอาจารย์ผมควรไปอยู่ตรงไหนครับ
ห้องนอนค่ะห้องนอนห้องนอน
คุณอาจถามแบบนี้ไปกันเลยมะ
จริงๆผมมีจองบ้านไว้แล้วด้วยนะ
ค่าจองเท่าไหร่จ๊ะ
แสนเดียวครับแสนเดียว
แสนเดียวอาจารย์จ่ายสิ
ไม่เป็นไรจะจัดการให้
ค่าจองจ่ายได้ครับแต่ค่าผ่อนยังไม่มีครับอาจารย์
เฮ้ย
ตรงๆซื้อสดเลยไม่ต้องผ่อน
โอ้โห
นะคะ
ผมรู้สึกว่าทำเลดีครับทำเลดีแล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียวครับแล้วข้างในเนี่ยรู้สึกว่าสภาพนี้คือดีเหมาะเลยครับ
เนอะตรงๆซื้อแล้วก็ถอดเสื้อแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำออกมาเดินได้เลย
ถ้าถอดตอนนี้จะซื้อให้เลยเธอ
ถอดเสื้อหรือถอดกางเกงครับ
เอาเอาไปล่ะ
ต้องไม่เหลืออะไรเลย
และราคาสินทรัพย์ที่ yes ที่สุดคือสี่ล้านเป๊ะเลยไม่เคยมีใครที่ถ่ายได้ถูกเป๊ะขอเสียงปรบมือตรงๆค่ะ
แหมเล่นใหญ่เจ้าตัวยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรู้สึกอ่ะ
<laughs>